ขอเพลงหวานๆหน่อยไม่ได้ฟังเพลงหวานๆมานานแล้ว ตั้งแต่เลิกขายของไปเนี่ย
น้ำตาลผสมกับน้ำอ้อย มันจะหวานมากนะคะ
อยากฟังเสียงหวานๆแบบว่า เอฟ ซี คิดถึงเสียง
แต่ว่าแต่ว่าเพลงอัน ถ้าเพลงหวานเนี่ยแม่แม่แม่มาคิดได้เพลงหนึ่งได้เก่งเพราะว่าไม่เคยร้องนะเพราะว่ามันร้องโดนแล้วแม่แม่คิดบ่ออกว่ามันชื่อเพลงหยังแต่บัดนี้ก็เลยมาทบทวนมื้อเช้านี้แม่ก็เลยร้องเอ้าเพลงนี้กูก็ร้องได้อยู่นะแต่ยังไม่เคยร้องให้ เอฟ ซี ฟังสักครั้งนะคะ
อ่ะ
อันนี้คือคือพอแล้วก็ต้องร้องถ้าคิดไม่พอแล้ว
เออ
ถ้าถ้ามันถ้ามันทีมไปแล้วมันคิดบ่พอเลยดิมันมันมันหลายเพลงนะคะจะเป็นเพลงของสุนารีแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้คุณสุนารีนะคะเพราะว่าคุณ
อ่าเป็นกำลังใจเนาะ
คุณคุณสุนารีเสียคุณแม่ไปนะคะ ก็เป็นเป็นกำลังใจให้คุณสุนารีด้วยนะคะเพราะว่าเพลงนี้แม่ชอบมากของคุณสุนารีนะคะ ถึงเวลาจะบอกว่า รักคุณ รักคุณ รักคุณเท่าฟ้า ถึงมีคู่แข่ง ก็รักคุณมากกว่า เพราะศรัทธา ฉันปรารถนาเพียงคุณ ถึงเวลาจะบอกว่า รักจริง รักจริงรักจริงเทิดทูน ใจกาย มอบให้แอบอุ่น ได้เพียงคุณ คนเดียวไม่เกี่ยวข้องใคร หนึ่ง แน่นอนเสียนัก ฉันรักเกิดจากใจ มีคุณแล้วไม่ขอมีใหม่ เพราะใจ มอบให้เธอครอง ถึงเวลาจะบอกว่า รักคุณ รักคุณ รักคุณให้สมปอง รอวันร่วมหอเคียงห้อง เราสอง รวมเป็นหนึ่ง รักซึ้งใจ
จบแล้วเหรอ
จบแล้วค่ะถึงเวลาจะบอกรักนะคะ
แล้วทำไมไม่บอกเลยอะ ทำไมต้องรอเวลา
ก็ต้องก็ต้องสะสมสะสมความรู้สึกสะสมความรักให้มันพอให้มันเต็มอิ่มก่อนนะคะ
อ๋อก็เลยถึงเวลาฉันจะบอกแล้ว
ถึงเวลาถ้ามันอิ่มในจุดนั้นจะบอกออกมาเองค่ะ
อืมไม่ได้ช่วงตอนนี้เราต้องบอกเลย
ก็บอกสติเพราะว่าแม่กับพ่อไม่จำเป็นที่บอกกันเลยเพราะมันรักกันมานานแล้ว <laughs>
<laughs>
ความรักน่ะ ความรักแสดงได้ ได้หลายอย่างนะเก่งไม่ใช่ว่าฉันรักคุณคุณรักฉันไม่ใช่
อืม
มันมีความห่วงใยนั่นก็คือความรักนั่นนะเก่ง
เขาบอกว่าทำไมคบกันได้นานถึงสามสิบสองป
ก็คีวามห่วงใยไง
อืม
กลับไปนะก็คิดฮอดกันกินข้าวแต่ละคำเนี่ยกินข้าวแต่ละคำเนี่ยก็คิดฮอดกัน เวลาแม่อยู่เมียงนอก ก็คิดเห็นคำเขา พ่อกินคำใดแม่แม่ก็คิดอันนี้คือความห่วงใยการความห่วงใยคือแสดงแทนความรักได้ทุกอย่างนะคะแสดงแทนความรักออกจะมาหอมแก้มนู่นนี่นั่น
อืม อืม
แทนได้หมดเราไม่ต้องมาแสดงภาพภาพพจน์ให้คนรู้จักว่าเออกูรักเขากูรักมึงกูหอมแก้มจุ๊บๆไม่ใช่เราแสดงความห่วงใยเราถามไถ่กันพ่อกินข้าวยังพ่อ อัน อันอันยุดีสำบายบ่พ่อเจ็บเป็นเอ็นอุ่นแบบใดบ่เวลาเราอยู่ไกลแล้วนี่สุดยอดคือความรักนะคะ สุดยอดคือความรักไปใส่เฮาก็เป็นห่วงกัน
แล้วก็ต้องซื่อสัตย์ด้วยใช่ไหมซื่อสัตย์ต่อกันและกัน
ซื่อสัตย์สุจริตด้วยกันเรามีใจซื่อสัตย์ต่อกันอันนี้คือความรักนะคะถ้าถ้าเฮาสิคิดถ้าเฮาคิดผิดคนเรามันมีคิดผิดนะแต่เรามาอุ๊ยกูคิดผิดแล้วอันนั้นคือความรักที่เรามีต่อกัน
อืม อืม อ๋อก็คือมีความ
ความความคิดนี่มันมันคิดได้ทุกคนนะเก่ง
แต่ว่าเราสำนึกผิดประมาณนี้
สำสำนึกว่าอุ๊ยอย่าไปทำเลยมันไม่ดี
อ๋อแบบนี้นี่เอง
โลกมันกว้างไม่ใช่โลกแคบนะโลกมันกว้างเราไปเห็นโลกกว้างเราก็ต้องเห็นจุดนู่นจุดนี้จุดนั้นเขามาเปรียบเทียบกันแต่ว่าสู้เรามีความรักซื่อสัตย์ต่อกันไม่ได้นะคะ
อืม อืม
ความรักความซื่อสัตย์ความเป็นห่วง ถามถามข่าวว่าเป็นความเป็นห่วงนี่แหละจุดเริ่มต้นของความรักที่บริสุทธิ์ที่สุด
แสดงว่าก็ต้องมีทะเลาะกันบ้างแหละ
ทะเลาะกันก็มีแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยมี
อืม
แต่เดี๋ยวนี้แม่ไม่ค่อยมีแต่ว่าแม่อยู่น้ำกันสามสิบกว่าปีนี่คือ
ก็ต้องมีบ้างใช่ไหม
ก็มีบ้างแต่ว่าถ้าถ้าเปรียบเทียบกับคู่อื่นแล้ว มันมันมันเปรียบไม่ได
อืม้อืม
เพราะว่าเราไม่เคยมีจะไม่ให้มีที่สุด
คือคือพูดง่ายๆจะจะหลีกเลี่ยง
จะหลีกเลี่ยงที่สุดไม่ให้มี
เออ
แม่ก็อยู่สองคนกับมีแต่ความสนุกเห็นป่ะ
เออ
แม่เอาเอาคลิปของโคล่าเอาคลิปของลูกๆพ่อก็นอนอยู่สั้น เพราะว่าพ่อก็ทำงานหนักต่างหากต่างคนก็ต่างมีงานหนักเขาก็บ่ต้องไปคิดว่าอ๋อ ห้าบาทสิบบาทก็ต้องมาคิดกันไม่ใช่พ่อพ่อไม่เคยใช้เงิน
อืม
พ่อจะไม่เคยใช้เงินเลยเพราะว่าการบริหารเงินหรือการใช้จ่ายแม่คนเดียว
อืม
อันนี้คือแบบว่าเราก็อยู่กันได้เราเข้าใจกันได้ไงเบิ้ลว่าเงินกูเงินมึงเงินหนุนเงินนี่กันไม่ใช่
ก็คือใช้ด้วยกันนั่นแหละใช้ร่วมกัน
กันด้วยการพ่ออยากได้อะไรพ่อก็ต้องบอกแม่
อืม
แม่ก็ก็จ่ายให้ทำให้ซื้อให้อย่างเงี้ยว่าเป็นว่าเงินพ่อต่างหากเออมะยุงมะยุงของฉันไม่ได้เนี่ยไม่ใช
ก็แสด่งว่าที่ไปเก็บผลไม้เนี่ยก็เป็นเงินของครอบครัวนี่แหละไม่ใช่ว่าปล่อยพ่ออยู่คนเดียวนู่นนี่นั่น่
เอ อ ไม่ใช ไม่ใช่ปล่อยพ่ออยู่คนเดียวแม่ก็ต้องแม่ก็ต้องเอาเอามีส่วนใช้จ่ายของพ่อต่างหากแล้วก็ต้องเอาไว้ให้พ่อต่างหากปีละสองหมื่น
อืม อืม
สองเดือนนะสองหมื่น
อืม
ก็บอกพ่อว่าพ่ออยากกินอีหยังพ่อก็ซื้อกิน
ก็คือพูดง่ายว่าทิ้งทิ้ง
ห้ามอดอดอยากอยาก
ทิ้งเงินไว้ให้พ่อตอนระหว่างไปสองเดือนเดือนละหมื่นเออ
กับลูกกับเต้าเพราะว่าอยากยังอยากยังกินยังซื้อกินเลยไม่ต้องห่วงแล้วก็ไม่ต้องประหยัด
เออ อืม อืม
แม่บอกเลย
ทำไมครับ
ไม่ให้ประหยัด
อยากกินอะไรให้ซื้อเลย
แล้ว ให้ซื้อเลย
อืม
แม่แม่เป็นคนจังซี่
อืมคือพูดง่ายๆว่าในณวันที่เรายังมีแรงมีเงินกินไปเถอะอยากกินอะไรให้กินเนาะไม่ต้องอดใช่ไหมแม่
แม่ แม่เอาความกินเป็นหลักแม่ก็บอกแล้วว่าแม่การอยู่ก็คือการกิน
อืม ครับ
ถ้าอยู่ไม่ได้กินก็อยู่ไม่ได้
อืมอืมอืม
การอยู่แล้วก็มีกินมีอยู่แล้วก็มีกิน
อืม
มีใช้
เออ
ถ้าไม่มีอยู่ไม่มีกินแล้วมันก็ไม่มีใช้
อืม
<laughs> คนเราคนเราเขาเรียกว่าอีหยังล่ะอันคนเราต้องต้องมีสิ่งนี้นะคะ
อืม
มีอยู่มีกินมีใช้แล้วก็ตามมาก็คือความสุข
เออ ความสุขอืม
ถ้าไม่มีอยู่ไม่มีกินไม่มีใช้ตามมาก็คือความทุกข์
เออแล้วทำยังไงอะถ้ามีความทุกข์
แต่ละคนมันบ่คือกันเก่งเฮาสิเว้าไปกะ
อืม มันก็
ชีวิตของคนเพิ่นลิขิตมาต่างกันความเพิ่นลิขิตมาก็จริงอยู่แต่ว่าเราต้องสร้างด้วยตัวเองเฮาก็ต้องสร้างด้วยตัวเองนะเราไม่ใช่รอโชคชะตาเราก็ต้องสร้างว่าเออกูต้องสร้างอันนี้อันนี้ไว้
อ๋อ อืม
ก็หวังผลเออหว่านพืชเราต้องหวังผลก็คือเฮาทำนาไว้สิ้นปีมาเราก็ได้ผลเราปลูกยูคาไว้สองปีเราก็ได้ผลนะมันก็มันก็มีผลพลอยได้มาเรื่อย
มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะนอนนอนรอนั่งรอ
ๆไม่เพิ่นเพิ่นสร้างชีวิตเฮามาแล้วเราไม่เราไม่ได้นอนรอโชคชะตานะคะเราต้องสร้างสรรค์กะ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 สิย้ำมันไม่ใช่ย้ำหรอกถ้าเว้าไปก็คือจังว่าไม่ใช่อวดอ้างตัวเองน่ะแม่แม่อยู่ดินมากับพ่ออยู่ขี้ดินนอนขี้ดินน่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้คือ
เออก็คือ
เราก็อยู่ได้ของเราแบบนี้
ก็พูดง่ายว่าก็เป็นสิ่งที่ฉันสร้างมาเองทั้งหมดนี่แหละ
สร้างมาเองทั้งหมดค่ะ
เออ
แล้วก็เรามีกินมีใช้แค่นี้เราก็ใช้แค่นี้เออปีหน้าเรามีกว่าเราก็ซื้อเราอยากได้เราก็ซื้อซื้อเพิ่มขึ้นเลยปีนี้ไม่มีฉันไม่ซื้อ
อืม
ฉันจะอยู่อย่างนี้ของฉัน
แต่สุดท้ายปลายทางมันคือความสุขเนาะ
ความสุข
บางคนอาจจะฟู่ฟ่าหรูหรากว่านี้แต่อาจจะไม่มีความสุขก็ได้
ใช่ อันนี้ความจริงนะคะ ของจริงมากเลยนะคะเก่ง
อืม
เราเราอยู่แบบอัตภาพของเราคนก็สิว่า คือบ่สร้างจังซั่นเดะ
เออ
ก็ฉันมีความสุขแบบนี้
เออ
ฉันเมื่อก่อนฉันยิ่งอยู่ลำบากกว่านี้
อืม
ฉันยิ่งได้ไปเช่าบ้านเขามื้อละเดือนละสามร้อยยิ่งลำบากมาก
อืม
คือฉันอยู่อย่างนี้เพราะฉันมีความสุขแล้วไง
อืม
ถ้าถ้าสิถามว่า ถ้าสิถามว่าความรักทำยังไงถึงจะมีความรักถึง
ถึงจะประคองกันมาตลอดเนี่ยมีแต่คนถาม
ทำยังไง
เออ
มีแต่คนถามหรือแม่ก็ตอบว่า ความรักเนี่ย ไม่ใช่แสดงให้คนรู้ เราความรักเรามีในใจ ความรักเรามีกันสองคน ความรักเรามีความห่วงใย ถ้ามีความห่วงใยอันนั้นคือความรักมันจะตามมา
อือฮึ
ถ้าเราห่วงใยคอยถามไถ่กันว่า ถ้าเราอยู่ห่างไกลกันใช่ไหมเดือนสองเดือนแล้วเราต้องถามพ่อเป็นจังใดมีแฮงบ่ตากฝนเป็นไข้บ่นู่นอันนี้คือความห่วงใยพ่อกินข้าวกับหยังก็เว้ากันโทรศัพท์คุยกันได้แล้วแล้วก็สบายใจอันนี้คือความห่วงใยนะคะ
อืม ครับ
ทุกคนอยากจะมีความรักที่จริงใจก็ต้องมีความห่วงใยก่อนนะคะ
อืม
อันนี้คือจุดเริ่มต้นล่ะความห่วงใยมาก่อน ถ้าสมมุติว่าเขาไปพอผู้ใดฉันรักเธอเธอรักฉันมันก็พูดไม่ได้
อืม
เขาต้องว่าเราต้องแสดงเราต้องแสดงออกมาก่อนว่าเออฉันห่วงเธอน่ะ
อืม
เธอห่วงฉันไหมถ้าเขาไม่ห่วงฉันถ้าถ้าเขาไม่ห่วงเราก็คือเขาไม่ได้รักเราไงอันนี้ต่างคนเราต่างห่วงกันพ่อก็โทรไปหาถ้าถ้าแม่ออกบ้านพ่อจะโทรไปหามื้อละสี่เที่ยห้าเที่ยนี่คือความห่วงใยกันไง
เออ อืม
แต่ตอนอยู่นำกันก็ก็ก็ปกติเราทำตัวปกติ เราทำตัวปกติเราไม่ได้แบบเหมือนเด็กไงแล้วก็อยู่แบบเขาก็อยู่แบบความรักของผู้ใหญ่ไงบ่แม่นว่าไปหากอดหอมกันไปหาควงกันนู่นนี่นั่น
แล้วมีหอมกันไหม
เราก็แสดงความรักอยู่สองคนแล้วเราก็ต้องแสดงความรักตรงนั้น
สองคนเออ เออ
มันก็ต้องมีล่ะกี้
มันเป็นเรื่องปกติเนาะหอมแก้มจูบ
เราไม่ใช่ว่าอึ
เป็นคอ
กูฮักกูต้องแสดงให้คนรู้จักไม่ใช่ความรักอยู่ในใจกันสองคนนะคะ
เออเออเออ สุดท้ายคือต้องเข้าใจกันแค่สองคนนั่นแหละเนาะ
ใช่คนอื่นก็ไม่ได้มารักกับเราอ่ะ
เออ
ถ้าถ้าเขารักเขาก็รักไม่ใช่แบบคู่รักไงเขารักเราเขาเขาแบบว่าเขาเขารักเรา
เออเออ แบบแบบเพื่อนแบบมิตรภาพแบบอะไรไป
เออมิตรภาพของมนุษยสัมพันธ์
เออมนุษยสัมพันธ์
มนุษยสัมพันธ์ของมนุษย์ในในโลกนี้เนี่ยคือคนรักกันในจุดนั้นว่าไม่ใช่แบบ
คู่ครอง
รักรักรักแบบคู่สร้างคู่สม
อืม
อันนี้แม่กับพ่อคือรักแบบคู่สร้างคู่สมอันนี้คือจุดหนึ่งก็วางไว้วางไว้ในครอบครัวของเรานะคะไม่ได้ไปแสดงให้ใครรู้หนึ่งเราครองเราครองรักกันมาหรือเราครองครอบครัวกันมาก็สามสิบกว่าปีอันนี้เราพิสูจน์ได้แล้วไงแม่ก็พิสูจน์ได้แล้ว
อืม แล้วถ้าวันหนึ่งเอาถ้าวันหนึ่ง ถ้าวันหนึ่งแบบ มันมันไปต่อไม่ได้มีคิดไหม
ไม่มีอ่ะไปต่อได้
ก็คือพูดง่ายๆว่ามันรู้กันหมดแล้วเนาะ
เออเราไปต่อได้เพราะว่าเราพิสูจน์มาหมดทุกอย่างเลย
เออพิสูจน์ทุกอย่างแล้ว
ถึงถึงปานนี้แล้วว่าถ้าไปต่อไม่ได้ก็คือก็คือจากตายจากกันนะ
ก็คือจากไปอย่างนั้นเอาเนาะเออคือ่
ใช
คือก็ ก็คือเรารักกันจนรู้
พอคนคนเฮาน่ะมันก็ต้องมันก็ต้องมีมีตายจากกันอยู่เออนี่กับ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 บ่ได้เว้าถึงว่าความตายนะคะแต่ความตายมัน
ใช่ ใช่มันเป็นเรื่องปกติ
แต่ความตายมันมันก็มีทุกคนนั่นแหละแต่ว่าเราเราก็รู้แล้วว่าเราต้องอยู่กันจนถึงที่สุด
เข้าใจเข้าใจ อืมก็คือเป็นคนสุดท้ายของชีวิตง่ายๆแหละเออคนสุดท้ายของชีวิตแล้วนะครับนี่
เอ อ
นี่คือมุมมองความรักของคุณแม่นะ
ไม่ ก็ก็ก็ ก็ อัตตะกี้วัยรุ่นมันก็ มีความรักนิดหน่อยเต็มเราไม่ได้จริงใจไง
อืมอืมอืม
ก็ก็ผ่านโลกอันนี้มาทุกคนนะคะ
วัยรุ่นก็ต้องผ่านเนาะ
เออใช่คนสองคนก็มีมั่งก็คุยกันมั่งไงแต่แต่พ่อแล้วก็ยังมีมาแม่นบ่
อืมแม่ก็จะมีเป็นกี่ร้อยล่ะต่อวันจะผ่าน
พ่อก็ต้องมีมา มันไม่มีกี่ร้อยเราก็ตัดศูนย์ออกตัดศูนย์ออกสองตัวนะ
เอาวัยรุ่นไม่ได้ผ่านเป็นร้อยคนเหรอ
ไม่หรอกจะมาว่าบ่เป็นหอยร้อยไข่นะ
แม่หอยร้อยอะไร
แม่หอย
ร้อยรวยคุย
ไม่ไม่มีหรอกค่ะเพราะว่าแม่อยู่แบบปกติคน
เออ
ไม่ได้แบบ กรี๊ดกร๊าดสวิตสวัสดแม่ไม่เคยเลย
เออ
แม่ก็อยู่อย่างนี้แหละ
แต่ว่าตอนเนี้ยกรีดการ์ดสมิสวาน
กรี๊ดกร๊าดสวิตสวัสดคือว่ามันเป็นอ่ามันมันเป็นรสชาติของชีวิต
เออ
มันเป็นรสชาติของชีวิตเพราะว่า
คือพูดง่ายๆว่าเราทำตัวให้มีอารมณ์ดีอ่ะให้มีความสุขแค่นั้นแหละเนาะแม่
แม่
เออนี่แหละ
เพราะว่า เราเราไม่ไม่ใช่มีทุกอย่างหรอกเราเราประคองชีวิตของเราได้เราต้องทำตัวให้มีความสุขแม่ก็บ่ได้ว่าเจ้าของเลิศเลอ
เออเออ
perfect อีหยังเราเลิศเลอสำหรับชีวิตของเราที่ผ่านมาคือช่วงนี้คือมันดี
อืม คือคือฉันอยู่จุดเนี้ยมันดีกว่าที่กว่าแต่ก่อนมากๆแล้วแต่เราไม่ได้เอาไปเปรียบเทียบกับใครเหมือนแม่บ้านนะครับ
ฉันไม่ได้ไปเปรียบเทียบฉันไม่ได้ใช้ช้อนทองคำตะเกียบทองคำฉันไม่ได้ใช้
อืม
ฉันก็ใส่มือใส่แบบซ่อนอัน ถ้วยกาไก่
อืม
ซ่อนกระเบียงเฮานี่แหละ
แต่ว่าปลายทางคือเรามีความสุขแค่นั้นแหละ
ก็นี่แม่ก็มีความสุข
แล้วก็ส่งความสุขให้กับ เอฟ ซีทุกคนด้วย
อ่าฮ่าเอฟซี ก็มีความสุขด้วยนะคะ
เออ
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะอันนั้นคือความรักของ เอฟ ซี แล้วเฮาแม่น่ะสิยกไว้อีกจุดหนึ่ง
อืม
ความรักของแม่กับพ่อก็เอาไว้อีกจุดหนึ่งมันรักคนละแบบนะคะ
มันคนละรักคนละแบบอยู่แล้ว เออ
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มารักแม่หอยนะคะ
อืม
ถ้า เอฟ ซี มารักแม่หอยแม่หอยก็รักตอบกลับนะคะ ไหว้มาแม่หอยก็ไหว้กลับนะคะถึงจะอายุน้อยกว่าเราแม่หอยก็ไหว้กลับนะคะเพราะว่าเป็นความภูมิใจของเป็นความภูมิใจของแม่หอยที่ว่าทำให้คนทุกคนมีความสุขนะคะ
อืม อืม อืมแต่ถามว่าไปเมืองนอกนี่คิดถึงนะคิดถึง เอฟ ซี คิดถึงร้านค้านะ
แม่ก็คิดนะแต่ว่าแม่ก็เป็นแม่ก็เป็น
เออ เป็นใจวิวๆอยู่นะ
เอออีหลีเด็กเก่งปีกายนี่ก็ใจวิวอีกอีกแบบนึงแต่ว่าปีนี้มันจะหนักกว่าเก่านะแม่ก็ใจวิวเหมือนกันนะแต่ว่า
เออ อืม อืม
แต่ว่ามันมันก็จำเป็นได้ไป
อืม
แต่มันก็ไม่นานหรอกถ้าคิดน่ะ
อืม แต่เราก็คิดว่ามันแป๊บเดียวจริงๆนะปีที่แล้วก็แป๊บเดียวจริงๆครับเนาะแม่ก็จะกลับมาตำระเบิดรูให้ทุกคนอีกเหมือนเดิม
จะกลับ จะบินกลับวันที่สี่
อืม
ตุลานะคะ อันน้องหญิงน้องครูหญิงน่ะเขายังจำได้เลยว่าอันปีกายนี้แม่กลับ เนี่ยวะ หญิงจำได้เนอะ
รอกันกับ
เขาจำได้หมดเลยการไปการกลับอันนี้คือน้องหญิงเนี่ย
เออ เออ
เขาจำได้หมดเลย
อืม
แต่แม่ก็ยังจำไม่ได้เลยปีกายแม่กลับมาวันที่สองไหมอะ
ว่า ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน
แม่กลับมาวันที่สอง
แต่ว่ามันก็แป๊บเดียวแหละ ก็ยังไงก็ไม่ได้หายไปไหนต้องบอกว่าไม่ได้หายไปไหนไม่ได้
แม่ไปทำงา
เออไปทำงานแค่สองเดือนไม่ได้แบบไปอยู่ถาวรอะไรอย่างนี้
น ไม่หรอกไม่
ก็จะได้เห็นคลิปเห็นอะไรเหมือนเดิมกลับมาก็สร้างสีสันเหมือนเดิมเพราะว่าชุดเตรียมไว้อีกเยอะเลยยังไม่ได้ใส่หลากหลายอาชีพเลย
<laughs>
<laughs> กลับมาก็ต้องแบบว่า ร้อยอาชีพเหมือนเดิมนะจ๊ะนี่นะครับ